สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ ก็สิมาเยี่ยม คนดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินข่าวเพิ่นถูกเลขหลายหลายจ้ะแม่แดงปลาเผาเฮาเนาะจ้ะ เพิ่นก็บอกแม่พิมพ์เอ้ยมาเยี่ยมมาเที่ยวหาข้อยแหน่พ่ออุทิศแม่พิมพ์เพิ่นว่า มื้อนี้ได้โอกาสดีก็เลยมาจ้ะ พิมพ์สิพาไปเยี่ยมชมเนาะจ้ะเนาะคนดวงเฮงเฮาจ้ะ หาได้เพิ่นให้โตดีเฮาไป ก็ได้ไปฝากท่านผู้ชมเนี่ยจ้ะ ขายดีดีเด้อจ้ะปลาเผาเพิ่น ส้มตำ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
ไปยังก็สิสัมภาษณ์เจ้านะ
เด้อผู้ใดว่างก็มาอุดหนุนเด้อจ้ะเด้อ ปลามีตัวใหญ่ๆปิ้งไก่ก็มี
รถอันนั้นแม่ลูก
หลากหลายขนาดจ้ะ เที่ยงมามีแต่ลูกค้าเป็น อาจารย์เป็นหยังเนาะจ้ะเพิ่นมาอุดหนุนกันอยู่นี่จ้ะ เพิ่นสิพาชมเข้าไปในร้านเพิ่นจ้ะ
นี่แหละก็บอกจังนี่แหละ นั่งนั่งอย่าบอกไปจะนั่งลงนี่แหละหาไหน
คนดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะ มีแต่แนวดีๆแนวงามๆเด้อเทือนเพิ่น
เลยอยู่ห้องมือเลยไปจอดนี่เลยบ้างนึงโอ้เป็นแต่ได้พอได้ลูกง่ายก็เลย
<coughs> เอา อยู่ไสน้อบัดนี้พ่ออุทิศเอ้ยเจ้ามาเห็นแม่แดงเฮาแล้วบ
ว่าก็ไม่เห็นอยู่เพิ่นกำลังหยาดเงินกันอยู่นี่เพิ่นยังเปียกว่าลักเงินนั่นไม่แรงกันว่าซั่น
่ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่จ้าแม่แดงพ่อเปียกเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะ
เอานั่งนั่งนั่งน้ำซะกันจะฟ้าไปเด้อ เปียกเจ้านั่งมานี่ สิมาถามข่าวถามข้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ว่าผู้โชคหมานน่ะนะ
อันได้ยินข่าวว่าแม่แดงโชคหมานหลายแม่นบ่วังหนึ่งนี่แม่จ้ะ
อืม
เอาพ่อเปียกมานั่งแหน่จ้ะพ่อเปียกมานั่ง
เดี๋ยวซ้ำ
นั่งใกล้ๆแน่ผู้บ่าวก็ผู้สาวน่ะนะ
มานั่งข้างกันแหน่ผู้สาวพุ่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวซ้ำซื้อปลาทูนั่นล่ะ
โอ้ย พู้นน่ะ
พวกนู้นแหละเพิ่นเอาแนวมาต้อนรับนู่นน่ะแต่ว่าอีหยังเป็นหยังเต็ม
อืม มามามา
<laughs> พู้นน่ะ
หัวแจกสิมาเด้
นี่ละมาจูโจมยังสิละมันยัง
<laughs>
ปานนั้นปานมีเส้นปานว่ามีแขกสิมา
ดีแล้ว งานบอกม
พู้นน่ะ
เราซื้อบักไม้บักไรซื้อเนาะกินมากองไว้
าเตรียมไว้พร้อมเลย
เตรียมท่าเลยแม่นบ่จ๊ะ
อืมปานหัวามีพี่มีน้องสิมาหา
คือโชคดีแต่เฮาเงื้อ
<laughs> พ่อ พ่ออุทิศก็บ่ได้นัดหมายเด้อ
อืม
บ่ได้
ตั้ง
คนนั้น
นัดเนี่ย
ตั้งอยากมา
คนดวงดีมันเป็นสี่ล่ะ
แมนอยู่ดอกบ่เสียอยู่
อืม
ยายแดงยายแดงบอกว่าจะยิ้มดูเจ้าบ้องมือ
อันนี้เสีย
เอาเนี่ยปิดไปเลยนะยิ้มยิ้มดูบ่ได้เกี่ยวบ้องนะแม่หูไปหูไป
ว่าเป็นหยังดอกตะเปียกเนี่ยตายอุทิศถอดหมวกออกแน่
ถอดหมวกบ่เอาถอดกระถอดสนามจังสิเห็นหัวล้านเนาะ
ผู้หนึ่งก็ว่องผู้หนึ่งก็เหลี่ยมเนาะจ้ะ <laughs> นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนรวยเนาะแม่แดงเนาะ
อืม เออบ่เรารอป่านลุงเงียบด้วยเนาะ
ว้ายเขาจะว่าคันบ่คันคันบ่ถอดหมวกบ่แม่นพ่อใหญ่อุทิศว่าซั่นเจ้า
หล่อปานลุงแนบ
แม่นอยู่
เขาเจ้าคอมเมนต์มาอยู่ในโทรศัพท์
อัน
อืม
อันแต่พ่อเปียกก็ว่าเลาพันฟันว่องเมียเลาก็ผู้งามเด้อจ้ะพู้นน่ะแม่แดงเลา
ต้องถอดหมวกออกแล้ว <laughs>
เลามีเมียผู้งามเด้อ โอ้ย เสียงดังแท้น้อ มื้อ มื้อนี้ไปขายของบ้านใดจ้ะแม่แดง
มื่อนี้ที่ไปบ้านแดง
พิบูลรักษ์เราเนาะ
จ้า ขายขายหน้าบ้านแล้วบ่ายกับไปบ้านแดงต่อ
ขายดีเนาะจ้ะเนาะ
กับพ่อได้
มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ปลาก็ได้ ป๊าดโถ
กับพ่อได้
มาอุดหนุนแหน่เนาะจ้ะเนาะแม่แดงเนาะ
จ้ามาโลดแซ่บ
แซ่บ มีแต่อั่นลูกค้า วี ไอ พี เด้อเพิ่นมาใช้บริการอยู่นี่
อันนี้ร้านร้านนี่เพิ่นอยู่ไสนี่ร้านร้านอยู่ไสแม่แดงบ้านบ้านเฮาอยู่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 บ้านเชียงงามเนาะ
ที่ตลาดตลาด บ้านอยู่บ้านเชียงงาม เป็นทางไปอำเภอเพ็ญ
ทางไปอำเภอเพ็ญ
ออกจากหนองหานมาแค่กิโลเดียวอะ
กิโลเดียวออกจากไอ้ไฟแดงมาออกจากไฟแดงมาเนาะ
จ้าอยู่ซ้ายมือ จ้าซ้ายมือ
ทางไปอำเภอเพ็ญ
ว่าอั่นผู้ใดอยากปลาเผาก็แวะมาเด้อจ้ะเด้อ อยู่นี่บ่แพงเนาะแม่แดงเนาะ
บ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
่
แม่ค้าก็เว้าม่วน ยิ้มหวานจ้ะแม่ค้าก็ดวงเฮง
ทั้งทั้งเบามวนทั้งผู้งามพร้อมนี่เนี่ย
อืม
<laughs> ดวงก็ถูกเลขดู๋ดู๋เนาะแม่แดงเนาะ ได้ยินข่าวว่าได้หลายแม่นบ่ ได้ตัวใดแม่แดง
ได้อันอันแปดสอง
แปดสองฝันบ่จ้า
จ้า บ่นี่แหล้วน้ำตาอุทิศนี่แหล้ว
<laughs> ตาอุทิศ
ซื้อ อ่ากลับไปกลับมาปีนไปปีนมาเดี๋ยว
โอ้ แฟนคลับตาอุทิศติ
อืม
โอ้แสดงแฟนแฟนคลับตัวจริงแล้วตัวนี้เนาะ
อืม ตอนนั้นเต้าเพิ่นให้แปดสองศูนย์มันบ่
พ่อเปียคิด คิดเงินแหน่จ้าคิดเงินลูกค้าเราแหน่จ้า
พอพอเปียกไปคิดคิดตังค์ทั้งนั้นกัน
เดี๋ยวแม่พิมพ์ไปเอาแทนเด้อ <laughs> มาก็มาเก็บเอาเงินโลดเดะ
มางวดนี้เขาเป็นตาได้เฮอีกบ่
จั่งว่าว่านี่ล่ะฝันดีบ่จ้ะ
คันฝันดีก็สิได้เฮ่ได้แหล้วคันมันอัน
แม่แดงฝันดีบ่งวดนี้
ยังบ่ทันได้ฝันหยังอยู่
แม่พิมพ์ก็ว่าสิพากันไปยก อั่น
อืมจ้ามื้อเช้าอัน
เขาจะ
เสี่ยงเซียมซีเนาะพ่ออุทิศเนาะ
มื้อเช้าซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบแต่ถ้าฝันมื้อแลงนี่ล่ะ
เออ เออเอามาเบิ่งแน่เอามาเบิ่ง
อืม จ้ะบรรยากาศเนาะตอนนี้
โอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ย
เที่ยงเที่ยงเพิ่นก็กำลังขาย
แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปด
ของวันวัน
เอาเอามาเบิ่งน้ำแน่เอามาเบิ่งน้ำแน่มันสิซื้อคือกันแท้
เพิ่น เพิ่นเอิ้นคิดเงินอยู่ค่ะ
เพิ่นคิดแล้วทั้งนั้นเพิ่นคิดแล้วนี่ละล้านเพิ่นนั่นลูกค้าเป็นบุญๆก็มากวนเพิ่นนี่นี่พอที่ก็ไม่เพียงมากวนได้มือนี่
พอ <laughs>
มาโลดเห็นมาหาก็ดีใจเด้
<laughs>
เห็นมาหาก็ดีใจ
นั่นเท้า
อืม
ไม่แดงซื้อแล้วเนี่ยบอก
ซื้อไว้เสี่ยงถ้าฝันดีก็สิเต้งอีกอยู่
เออแม่แดงโซ่เนี่ยจ้ะแม่แดงโซ่ไกลๆจ้ะ
อืม
บ่เห็นจ้าโอ้ยเดี๋ยวเดียวก็พอที่ซื้อเลยตัวนี้
อืม
แสดงว่าแฟนแฟนแฟนคลับโอทีแท้เลยที่นี่เนาะ
แฟนพันธุ์แท้ <laughs> แฟนพันธุ์แท้เลยจ้ะ <laughs> เพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นก็ซื้อกลับไปกลับมาแม่แดงเลามักเลาเบิ่งนำกันนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าเลาก็ฝันดีอยู่ดอกเลาว่าฝันดีเลาก็โชคทุกงวดแหล้วเนาะแม่แดง
โอ้ยคนโชคตลอดเลยเพราะ
ร้อย
อันอันแม่นบ่
น่ะ
แม่นบ่
เออหลานเขาบอกนั่นน่ะ
โอ้
มันบังเอิญซื่อๆดอก <laughs> มันบังเอิญหลานเขาบอกซื่อๆงวดบางหนึ่งอะน่ะ
ล็อกล็อกข้อเลยแม่แดงล็อกข้อให้บ่ให้แน่แม่แดง <laughs>
หลานบอกว่าจั่งใดจ้ะ
หลานบอกว่าเขาฝันว่าได้อันนั้นอิหยังอันแปดแปดกับสองแปดนั่นน่ะก็เลยถือนำเขาไปหน่อยหนึ่ง
อื ม
น่ะ
เท่านั้นล่ะ
จ้ะ พู้นน่ะหลานเว้าให้ฟังงวดนี้เว้าไปหลานเรา
ก็
โอ้ยงวดก่อนนั่น
แม่แดงนั่งนั่งนั่ง
งวดก่อนนั่น
อืมบ่
เออนั่งใกล้ๆ
งวด
มันบ่
กันแหน่
ก่อนก่อนฝัน
นี่
คู่พระคู่นางก็ได้ <laughs>
ที่นั่นนั่นฝันนั่น ฝันว่าปิงจับนี่ซื้อแปดแปดกับสองแปดจังว่าหลายแต่มันออกงวดก่อนนี่ยังสิได้หลาย
เออมัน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 ขามงวดไหมเลยมันมันขาม
อืมมันมาออกงวดนี่โอ้
เลขเรามักข้ามงวดเนาะ
ย่ายังว่า
แต่ว่างวดนี้จั่งใดก็ขอตรงๆเด้ออย่าข้ามงวดเนาะจ้ะแม่แดง
อะยังว่ายังว่า
เอาเอาอันพอเปียกพอเปียกให้มาจากโตนะจากโตหนึ่งนะ
พอได้ฝากท่านผู้ชมแห
โอ
อันอันคือยั
น่จ้ะ
้ยเพิ่นบ่
งเคยว่าน่ะ
มันบ่ได้เรียกก็บ่รู้
มันบ่ได้เลขมันบ่
อันนี้มันแบบว่ามันนั่นมันเหตุบังเอิญซื่อๆคือว่ามันบ่ได้ดู๋ๆเดะโดนๆเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
พอเปียกบ่ได้แม่แดงก็ได้อยู่ตั่วเอาเอานำแม่แดงจักตัวแหน่พอได้อั่น
เอ อ
เอาสิแม่แดงเขียนให้เขียนให้อันท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งจักโตแน่เนี่ยเอาเขียนให้เพิ่นท่านเฮามักตัวใดเฮา
ไปอั่นฝาก อืมเพราะว่าคนดวงเฮงเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ได้มา
จักแล้วเที่ยมักเลขเนาะ
เขียนโลด จักโตหนึ่ง
จั่งใดก็ได้มาสัมภาษณ์แล้วเนาะแม่แดงเนาะ
บ่ปฏิว่าโอ๊ย
บัดห่าอั่น
ไปปฏิว่าอันไปมองเพิ่นบ่แม่นเพิ่นขี้ตัวมันบ่แม่นเฮาเฮาไปเอามองมองมองที่เฮาถือแท้ๆจังซี่นะ
เออ สิว่าเรามาตั๋ว เพิ่นถูกอีหลีก็ว่าเพิ่นถูก
เนี่ยมันก็ เนี่ยมันก็บ่ทันได้
มันบ่ทันได้
แม่น
ปานใดนะอ้า
คักเนาะเออแต่ว่าเฮาก็มีจักตัวเออ
เฮาก็เลยบ่กล้าบอกเพิ่นล่ะ
บ่กล้าเอาเอา
ลางเที่ยมันบ่แม่นเนาะ
บ่
เรียนบ่ถูกเฮ็ดจั่งใด
บ่แม่นก็บ่เป็นหยังจ้าให้เป็นเป็น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเป็นแนวทาง
เอาเขียนให้เพิ่นเถอะ
แนวทางเนาะเป็นแนวทาง
เขียน
อืม
ซื่อๆดอก
เป็นแนวทางซื่อๆดอก
เพราะอุทิศกับแม่พิมพ์ก็บ่ทันได้ให้ดอก
เบิ่งไว้ บ่แม่นเบิ่งไว้ห่าเที่ย
เอาแม่แดงเอานี่
ห่าเที่ยผู้ใดอยากซื้อเนาะ
เพราะว่า
นี่นี่นี่
แม่น
แต่เพิ่นบ่อยาก
เขียนให้เราเถอะเขียนให้เรา
เขียนรอดเขียนรอดตัวหนึงตัวใดก็ได้ตัวเฮา
อืม ตัวจะมาเอ้า
ตัวเรามักนี่ล่ะ
ตัวจะมักของเจ้ามันแม่นคือหยังนี่เด้พอเปียก
พอเปียเลาเว้าตัวเดียวเด้อเลาบ่เว้า
แม่น
เราบ่ได้ซื้อเลขคือผู้อื่นยามใดก็ว่าตัวเดียว
หลาย
อืม
ถูก
จักแหล้วจักสิว่าจั่งใดแหล้วข้อยมักข้อยก็มัก
แต่ว่างวด
จ้า
เอาคือ
นี้
สี่เจ็ดพู้นแหล้วเอานี่เด้อเลขเด้อ
กันกับข่อยมักข่อยมัก
แต่ว่างวดนี้เลขดังหกหนึ่งเด้
เขียน
เอาตัวใหญ่ๆโลดเนาะซั้นเนาะ
เออตัวใหญ่ตัวน้อย
จ้าตัวใหญ่ๆแดง
เออเพิ่
ก็ใส่รอด
จึ่งครึ่งโลดพ่อเปียก
นจั่งเขียนได้เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอา
โอ้แดงจึง
จ้าเป็นแนวทางจ้ะ
พูด
คืน
ถูกบ่ถูกบ่ว่ากันดอกจ้า
เออ ถูกบ่ถูกอย่าว่ากันเด้อ
โอ๊ยคือมา
นี่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs>
อืม
นี่นี่นี่ของพ่อเปียกด้วยนี่ร้านปลาเผานี่
เออ
เขียนเขียนชื่อแน่พ่อเปียกพ่อเปียกร้านปลาเผาเจ๊แดง
เออเขียนซื้อปลาเผาก็ได้ปลาเผาก็ได้ปลาเผาแม่แดงก็ได้ปลาเผาพ่อเปียกก็ได้
แม่แดงคนสวยเฮานี่ล่ะ
ถ้าเทียบบ่อยากบ่ซื้อ
เอาอันอันนี้มัน
โอ้ ลืมกันว่าลืมข้าวว่าอันนี้อยู่
ปลาเผาแม่แดงคนสวยเฮานี่ล่ะจ้ะกับพ่อเปียก
เออๆๆๆ
อืม
คนใจดีเฮาเนาะจ้ะคนดวงเฮง
อันนี้อันนี้ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออลองเบิงเออ
จ้ะ
อย่าว่ากันเด้อนี่เด้อ
ถือว่าถือถือว่าถือจะว่ากันนี่ล่ะ
เออ
จ้ะ
นี่พ่อเปียก
อีกบ่ถูกอย่าว่ากันซื้อซื้อเบิ่งจักนิดๆหน่อยๆ
ไอ้พิมพ์ถ่ายให้เบิ่งตัวแดงจึ้งครึ่งแม่แดง
เพราะอันนั้น
อันเลขกระแดงจึ้งครึ่งต้องออกแน่นอนเนาะแม่พิมพ์ว่า <laughs> แม่แดงปลาเผาเฮาเนาะจ้ะเนาะ
พอเปียกแล้วมาตัวนี้ล่ะ
อืมแม่แดงมีตัวมากบ่บาน
แม่แดงแม่แดงมันอันแม่แดงอันเขียนตัวตัวแม่แดงซื้อลอตเตอรี่มาน่ะซื้อตัวไหนเขียนลง
บ่แล้ว ซื้อ
แม่แดงเออ
ใส่น้ำแน่แม่แดงนั่นน่ะ
เอาการันตีให้จักหน่อยในแม่แดงมันได้มาแล้ว
แต่ว่าผมมันผมมันบ่ค่อยได้ผมบ่ค่อยซื้อเลขให้แต่ยายเลาซื้อจั่งซี้นะ
จ้ะ
แต่งวดนี่ข่อยก็บ่ซื้อเด้เอาแม่แดงยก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 
ยกโซ่เนี่ยจ้ะบาด
โซ่นี่แหละของแม่แดงมากนี่นี่นี่
โอ้คือสิบนล่างแท้บัดนี้
เอามันก็ยังสั่นละเนาะ
บนล่างแล้วล่ะฟาดบนล่างแล้วลุงว่าเนี่ยอืม
มันก็เข้าเบิดแล้วล่ะเนาะ
อืม
จ้ะนี่เด้อจ้ะเด้อมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านบ่เป็นหยังจ้ะ
เห็นแตะเลขบ่เห็นหน้าแม่แดง
เอาเห็นหน้าแม่แดงคนสวยเฮาในสัน
อืมบ่เป็นหยังดอก
<laughs>
เจ้าไทยเห็นหน้าก็บ่เป็นหยังดอก
เอาก็สันเห็นหน้าประตูทิศแน่สัน
เอาเอาพอดูดิมันหัวเหลี่ยมเนี่ย
เออเออ แล้วยังหัวดีเนาะ
เหลี่ยมมามาบติ <laughs> เอ้ยดีใจหลายเดี๋ยวมาอั่น
อืม
ร้านแม่แดงมาเยี่ยมบ้านแม่แดงคนดวงเฮงเฮาเนาะ
โอ้ยบ่ได้มาแวะมิตรกายมิตรกาย
อ่าเจ้ายายอ้วน
จ้ะเนาะ
ย่านไหนกับมิตรกาย
ขายไปเลยยายอ้วนเลยขอรับแขกกัน
ขายของขายดีเทน้ำเททาจ้ะรับแขกเด้อแม่เฮาพุ่นน่ะ
เรื่องเรื่องซ้ำช่วงกำลังมา
ลูกค้ากำลังหลั่งเข้ามา
คนกำลังมา
เพราะว่ามันสิเที่ยงแล้ว
ไม่ดีแล้ว
แม่แดงปลาเผาขายดี
มันสินอนเว้นได้จังไดเอาเงินคักๆเนาะแม่แม่
แม่นแม่น
แมน
เพ็ญ
แม่นแม่นจ้ะแม่แดงไปตำบักหุ่งเด้อ
แมนแมน
อืมไปตาม
จ้ะ
บ่ฮอด
ก่อน
โอ้ย
บ่ฮอดมื้อแลงก็ได้ตื้มกันอีก
จ้ะ
เบ้าแต่ยามนอนล่ะเงินน่ะ
ค่ะมื้อนี้แม่แดงเฮาไปขายของนำกันเนาะมื้อนี้บ้านแดงเฮาเนาะ
แม่นขายดีๆเด้อ
พออาทิตย์ก็แม่พิมพ์ก็จะไปขายพุ่นละขายอยู่พุ่นละ
อย่าลืมไปอุดหนุนเด้อผู้ใดไปทางอยู่ทางบัดแดงก็ไปอุดหนุน
ค่ะ พี่บุญรักเนาะแม่แดงปลาเผาพออาทิตย์เนื้อย่าง
อำนาจว่าหั้นเป็นหยังคือจั่งขายคักขายแหน่แท้ป๊
จ้ะ
มันมันมัน
าดเถอะแม่นเนาะ
เทศกาลมันเป็น
เออ
ของบ่พอขายดอกพอเปียกนาดว่าหั่นจ้ะ
บ้านทุ่งคนก็บอกว่าขายดิ
แต่ลงรถผมเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่แต่ลงรถ
ทุ่งคนก็บอกว่าขายแต่ว่าสู่ทุ่งคนบ่ได้
แม่นบ่
แต่ว่าทงฝนคักกว่า
ว่านั่นเมื่อเมื่อเมื่อจากกันจากกันเอ้ามื้อนั้นว่าแม่นคักแล้วลุงพลยังคักกว่านี้บ่
คนได้ บ่คนได้
ทงฝนคักกว่านี้จ้ะ
ปะโธ่
เมื่อนั้นได้สี่หมื่นหนึ่งนี่
แสดงว่านั่นแสดงว่าอยู่ทุ่งพลได้หลายกว่าบ่
ว่า
จำถูกดี
จ้ะหลายๆกว่า
ผมว่าอยู่ป๊าดโธ่
นี่ขายขายซ้ำ ขายขายมานี่ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสมีแต่กำไรได้บัดนั้นได้ที่
จ้ะบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ
อันที่
แต่แต่จอดอันนั้นจอดอันตั้งแผงแล้วเนาะคนหุ่มเอาลางคนจะว่าย่างหนีไปเว้าอยู่พุ่นดอกบ่ซื้อดอกว่าซั่น
เพิ่นโทรสั่งนี่มาเอามาเท่า
<laughs> นั่นได้ติ
มันบ่มีทางเข้าว่าซั่น
โอ้ย
อันนี้มันแออัดเด้ซุมื้อ
พามาเยี่ยม ชมบ้านคนดวงเฮงจ้ะ
มันก็ว่า
เป็นนิสัยดีจ้ะพ่อแดงแม่แดงกับพ่อเปียกคือเลขมาตลอดซุงวดจ้ะ ใจดีค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง
ว่าตามป้ายลูกค้ากันเด้อแม่พี่
จ้า ตามสบายเลยจ้า
เลยครับเลยลูกค้า อู้ลูกค้าหลายครับเด้อเวลาเที่ยงพอดีลูกค้าคนละ
แล้วลูกน้องสิศูนย์
<laughs> น้ำจิ้มก็แซ่บๆเนาะปลาเผาเพิ่นพุ่นน่ะ
เบิ่งลูกค้าผู้รวด
เอ
อ๋อกินในข้
จนเบิ่ง
ย
นมเนี่ย
เอาอันนี้ อันนี้แม่เฮามื้อนี้ไปนำกันบ่นี่แม่เฮามื้อนี้
บ่ได้ไปจ้ามื้อนี้อยู่ร้านแทนเจ๊แดง
โอ้เฝ้าร้านแม่นบ่จ้ะมื้อนี้โอ้ยเฝ้าร้านเนาะ อยู่ร้านก็บ่มีคนเฝ้า ขายของดี ตะกี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็เปิดร้านจังซี่ล่ะ เอาสำหรับมื้อนี้พ่อเปียก เอาสวัสดีก่อนเนาะเฮาเนาะ
ครับ ครับ
ให้ขายดีๆเด้อพ่อเปียกเด้อ ให้โชคหมานใส่ปีใหม่เด้อจ้าพ่ออุทิศ
ครับ
ค่ะ
ไปมื้อนี้ก็จะไปกินเนื้อย่างคือเก่าล่ะ
ครับครับจังไดมื้อนี้ก็อันสวัสดีก่อนนะครับเด้อมื้อนี้เด้อครับ
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะ
พอเปียกสิไปเฮ็ดเวียกแล้วครับ